สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็มาตกปลาครับผมมื้อนี้เฮา เฮ็ดเป็นบาคูเนาะ พอดีมี น้องๆอยู่ <laughs> แถวระยองนะครับ หลังไมค์มาบอกว่า ไอ้เฮ็ดบาคูมึงดู บาคูเบรกหวานซั่น เฮ็ดบาคูแล้วก็เปิดเบรกหวานๆเนาะ นี่สิเป็นจั่งใดครับผม อันนั้นครับผมมีคายอยู่ข้างหน้าเนาะ ป้อมคายแล้วก็นี่ครับผมได้มาแล้วแต้มหนึ่ง กะมังครับตัวดีครับผม เกือบ4 นิ้วเนาะ ปลากะมังครับผม เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ6 โมงนิดๆ6 โมงเช้านิดๆครับนี่ครับ บรรยากาศ ยามเช้าครับผม อากาศดีครับผม ก็หนาวเนี่ยมาหอด ตี 5:50กว่าๆครับ ตี 5:50นี่แหละประมาณนี้ครับผมนี่ครับบรรยากาศเนาะ โอเคครับเดี๋ยว <laughs> เพิ่งลงเบ็ดเตนขั้นแรกครับขั้นที่สองกำลังสิตีเดี๋ยวปลามันกินนะครับผมเก็บแล้วปลากะมังครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมื้อนี้ บาคู่ เบรกหวานสิเป็นยังไงครับผม ติดตามกันครับมื้อนี้ ดูวะดูวะ อย่ามาเกี่ยวมากเลย คล้องกันครับปลาคู่ห้อง บาคู่เราคล้องกัน โอ้ไปยังวะ ปลาซอยครับปลาซอย บาคู่ของ นี่ครับ เตรียมที่สองเป็นปลาซอยครับผม บาคู่มุนแล้ว สวัสดีกันตอนเช้าครับผม <laughs> นี่ก็ มาตกปลาอีกเช่นเคยครับผมหมองเก่าครับผม ย้ำเป็น สัปดาห์ที่4ครับ มาเบิ่งว่าจะได้นินโบบ่ <laughs> นี่ครับผมลง6คันบาคู่เนาะ พอดีน้องๆเขาก็ หลังไมค์ไปบอกว่าลองเฮ็ดบาคู่เบิ่งดูซั่น ราคามันมีนิล ตัวใหญ่ๆมากินเนาะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผม <laughs> ตีไปไม้แรกก็ชุลมุนเลยครับ กินตัวหนึ่งก็ขึ้นมาสองคัน <laughs> โอเคครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใดเฮามาติดตามกันครับผม พอดีต้องใส่แว่นตาเนาะ ย้อนแสงครับผม เฮาหันหน้าใส่อีตาเว็นเลยนี่ครับ บรรยากาศเนาะ สายๆ มาครับ สิ 7 โมงแล้วมั้งครับนี่ นี่ครับผม ปลาก็ได้มาสามตัวครับ กะมังสอง สอยหนึ่งเนาะ แล้วก็เงียบไปครับตอนนี้ บ่เป็นหยังครับ เรื่อยๆ นี่ครับผม อย่างน้อยก็มีแต้มแล้วแหละ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันยาวๆ เลยบัดนี้ โอเคครับ บรรยากาศช่วง 8 โมงครับผม 8 โมงนะครับ ก็มีน้าๆ มาครับผม หนึ่งท่านครับผม 8 โมงนะครับ ถือว่าคนบางครับมื้อนี้ ปลาน่าจะบ่เข้า <laughs> โอเคครับผม เรื่องนี้ก็ลุ้นกันต่อไปครับผม นี่ครับ มีน้าๆ มาอยู่ มาเป็นเพื่อนอยู่ครับ ปลาตอด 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 ตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่งเลยครับผม เพิ่งมาครับ <laughs> กะมังครับผม ปลากินห่างคักอีหลีมื้อนี้ ปลานิลครับผม ปลานิลตัวแรก <laughs> โอเคครับ ก็ได้มาสามสี่ตัวแล้วครับผม ปลายังบ่ครับ กดมาแค่ หักเดียวว่ะ โอ้ มีไส้ครับ มีไส้ ปลายังวะ ตะเพียนครับ ตะเพียน โอ้ ตัวดีครับ ตัวดี นี่ครับ กดฟึดเลย ตะเพียนครับผม ฝ่ามือ นี่ครับ วิ ห่างแต่ตัวใหญ่ครับผม แบบนี้ก็แจ๋ว นี่ครับผม แจ๋ว มื้อนี้กินห่างครับผม ห่างอีหลี แบบเดียวกันกับอาทิตย์ก่อนเลย เงียบแบบเงียบๆโดนเที่ยงทีนะ แต่ก็มาตอดเรื่อยอยู่ครับ สับบ่ถืกซื่อๆ สับปลาบ่อยู่แหม เบ็ดของชินูครับ 0.8 อันนี้ก็ว่าสิเพิ่มเป็น 1 ว่าคลิปก่อนนั้นเล่นเบอร์ 2 เนาะ วันนี้ว่าสิเพิ่มเป็นเบอร์ 1 ครับ สับบ่ติดจักเทื่อ มันมาตอดอยู่แต่สับบ่ติดนะ โอเคครับ แล้วก็เทิงมันเป็นเหยื่อเก่า อันนี้ทันได้ลงเหยื่อใหม่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกครับผม โอเคครับ ติดตามกันเรื่อยๆ ปลานิลครับผม ปลานิลตัวที่ 2 มื้อนี้หาตัวยากมากครับผม เริ่มมาแล้วครับปลานิล ท้องคือแปแล้วพุ้นนี่ ปลานิลท้องแปๆ แหม คือจั่งบ่ได้กินเหยื่อนี่ล่ะ เบิ่งครับ โอเคครับผม กะมังครับผม ตัวใหญ่มากครับผม นี่ครับ ปลานิลครับผม โอเคครับผม ใส่นี่นะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มเงียบครับผม มีบักโดมากวน เอ้า ลากหลอกแอดเราตรงนั้น นี่บักโดมากวนครับผม นี่ก็รอบักโดไปหลังนึงครับ นี่ครับ รอไปหลังนึงครับ แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้ หลังที่สองลากแอกลง สายหวานครับ ผสม นี่ละใส่ผสมฝูง
สวยครับ
แล้ว
นี่มาปลาวะน่ะ
ฮะ ไข่มันปิวหนี้เบิดแล้ว พัดไปให้แล้วไข่ไปแล้วว่ะให้แล้วมันกันหาสมิ
ปลายัง ปลานิ่นเด้
อะไรนะ
ปลานิ่นมา
มาแล้วไข่ ที่กูสร้างขึ้นหนัก
ลากระพุ้ทางคืนน้ำให้ฟัง
โย
อีน้ำเริ่มมิน
หมอ หมอ เอาวะ
อีวันว่าหอดอีวันในบ้านอีก
ปลา
โอ้ยใครเป็นกับว่าต้องห้างหนูเนาะ
โอ้ยกับบ่เบิ่งใครฟังผิดเนี่ยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ฉันเตะขึ้นไปไว้ทั้งบกบนนะคะ พี่เบิ่งลายจะสร้างพลังคืนน้ำอยู่ไกลๆให้เบิ่ง พี่เบิ่งเขาสิเหมือนสิเหยียบน้ำที่
ก็เลยค่ะ
พี่ฟังเขานั่ง พี่เบิ่งอะไรจะนั่งแล้วเหรอ นี่ว่ามันนี่บางนี่บางนี่จะอุ่นอยู่นี่
แต่ฟัง
แล้วมันก็รู้พอดีด้วย
ไหนนะ
มื้อนี้ปลาบ่ตอบสนองเหยื่อเลยครับบ่กินเหยื่อเลย เขื่อนคึกคืนแน่ครับผมเบิ่ง ใส่ด่างสะดุ้ง แล้วก็ อีหลงครับเต็มเลย ครับ อีหลงนี่โอ้ทุ่นว่ามันทุ่นระเบิด ทุ่นอีหลง <laughs> ครับผมบรรยากาศช่วงแลงครับผม ก็บ่ได้หลายครับคลิปนี้ แต่ก็พอได้กินอยู่ ครับ แน่เนาะมันบ่ตอบสนองเหยื่อ มันบ่กินเหยื่อเลย โอเคครับ ช่วงแลงครับผมช่วงเย็นๆบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม ยังมีนานากันอยู่นะครับ ครับ สงสัยน่าจะ อยู่ดึกมั้งครับนี่อาจจะ นอนก็ได้บ่รู้ครับ นี่ครับผมของเฮาก็50-50ยังบ่แน่ใจอยู่ครับว่าสิจั่งใดเนาะ เบิ่งเอาโลดเขื่อนมันคึกคืนแน่ครับ นี่หลงเต็มเลย ฝั่งนี้ก็สิมี อยู่ครับมี นานาอยู่ครับน่าจะนอนคืนครับนี่ นอนคืน 100% ครับ ครับนาเขาเจ้า 3-4 คนครับผม นี่ครับอีหลงเต็มเลยนี่ นี่ครับ จุดนี้อีหลงเต็มเลยครับนี่ 50พุ่นละ ปลาเฮาก็โอ้เหียบแห้งครับผม โอเคครับ มาลุ้นมาติดตามกันช่วงแลงครับผมนี่ช่วง เย็นๆนี่สิเป็นยังไง ลุ้นกันตอนยามมื้อคืนครับผม ปลานิลมาหนึ่งตัวแล้วครับ สวยงามครับก็มี หลายครับเคลื่อนคือคืนแน่มาละ แสงไฟนาๆมาตกปลานะครับ นี่ดีครับทางนี้มีอีก นี่ครับผมใกล้ๆครับ มองเงียบเงาครับมื้อนี้หลายครับ นี่แหละมีแต่ปลาอะไรเงียบอยู่ <laughs> เงียบต้องเว้นแล้ว แต่ว่า ช่วงแรกก็ได้อีแปงมาตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ วังใดๆนี่ก็ได้ปลานิลครับบ่ได้ไทย ค่าเฮ็ดไฟเฮ็ดหยัง โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน แจ้งจางปางครับผม6 โมงกว่าๆครับ <laughs> อุ้ยหนาวมันขึ้นก็ได้อยู่ครับ พอได้ดึงอยู่แต่มันห่างๆเนาะ ครับผมบรรยากาศตอนเช้า เช้าอีหลี นี่ครับผม หลายครับมื้อนี้นอนคืนหลายฝั่งนี้ก็หลายครับผม1 2 3 4 5เจ้าครับ ฝั่งพุ่นอีกเลยครับนี่ นี่ครับ <laughs> ฝั่งพุ่นก็เต็มครับพุ่นนะกางเต็นท์นอนกันเต็มเลย บ่รู้ว่ามาตกปลาหรือมากินเหล้าร้องเพลง ว่าเป็นฟังคอนเสิร์ตครับเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮอดบ่รู้อาจจะประมาณเลาะเกือบเที่ยงเนาะ นี่ครับผม นี่มีนานาครับผมซุ้มนี้แล้วก็ ซุ้มนี้แล้วก็ซุ้มต่อไปนะครับผมถัดกัน <laughs> โอเคครับผม เช้านี้เราก็จัดมาแล้วล่ะปลานิลฝ่ามือ1แต้ม กะมัง1แต้มครับโอเคครับผม ตอนนี้ก็ จะ10 โมงแล้วครับเดี๋ยวก็เก็บของกลับแล้วครับผมเหยื่อก็หมดพอดีครับ ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่ครับ พอได้นั่งเบิ่งพอได้ดึง เนาะ บรรยากาศครับผม <laughs> สายมากก็ลม ส่ำนี้ก็บ่มีปัญหาหรอกวะ แต่กลัวหนักๆเอา โอเคครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดเดี๋ยวเราเบิ่งผลงานกันครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานกันครับผม ผลงานคลิปนี้ครับ ครับผม ก็ได้ตากแดดด้วยครับผม เดี๋ยว ตะเพียนใส่ดีปลานิลใส่ดีหลายตัวครับผม อะไรก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้มลคนป่าด้วยครับ1วัน1คืนครับ ตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับ ได้เวลากลับแล้วเนาะ นี่ครับผลงานเอา ถึง ตะเพียนใส่ดีครับฝ่ามือ อีแป้งกับตัวงามครับผม นะครับ เสียอย่างเดียวครับปลานิลแตกฝูงครับผม สะดุ้งหลาย แล้วก็ไอ้เอียงก็อีหลงหลายครับผมโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเฮ้า